You held me down, but I broke free. I found the love inside of me. Now I don't need a hero to survive. 'Cause I already saved my life.
วิ่งเลยวิ่งเลยทุกอย่างวิ่งเลยทุกอย่าง อยู่ L กันนี่
'Cause I already saved my life. 'Cause I already saved my life.
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะมึงป่าเหรอมึงป่าเหรอเจอเรนเจอเรนฟอเรนป่าโยโฮโฮยฟอเรนป่าอิงเจียนน้องรักเปิดไมค์หน่อยครับเอ็งยิ่งเกินไอเอ็งยิ่งเกิน เฮ้ยเจอเรน
โดนไปดิ
พี่ตายเนี่ยไม่ได้คีบด้วยเนี่ย <laughs> อุ้ยงั้นตัดของพี่ก็ตายแล้วไม่ทัน เรือจนเกิน
ไอ้นรกและไอ้นรกเกียร์นะ
เสียหายไป2เวฟ
รุ่นใหญ่มาช่วยแล้วครับหน่อย
<laughs>
ตัวอะไรวะอันเลนเหรอ
ใช่แล้ว เอ้ยฟอร์เรนมาอิง เอ้ากูลาดคีบไม่ได้วะ
บอกนะเพื่อน
กูออกไม่ได้แล้ว ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วทุบใครไม่เข้าเข้าแล้วมันออกไม่ได้ดิง โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเฮียจริง
ไม่มีพลังงาน
แล้วอาเรนมึงไปไหนเนี่ยหลุดเหรอ
เออมันหายไปไหนเอาไอ้เหี้ย
<laughs> เส้นทางนักเลงไงน้องอุ้ยมันเล่นวนว่ะอุ้ยเล่นมาแล้ว
ว่า
An ally has been defeated. Ultimate.
แซดแล้วกูแซดแล้ว
เฮ้ยเดินทางมาเอง
Slayer has been defeated. Keep an eye on our Sage Golem has not respawned. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ไปเพื่อนกูเคลียร์เวฟให้ ไปแล้วจ้า เฮ้ย อยู่บนมาตายกลางนี่ว่ะ
ล่างไหมอิง เล่นเพิ่งเกิด กลางหนึ่งบนสาม
ทันเหรอวะ
ทันดิ
ต้นตีมาเลยสิครับ
แอลซ้ายน่ากลัวจัง อู้
ไปแล้ววิ่งไป
ฝันดีครับน้อง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่เขาพูดว่าฝันดีครับน้อง <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
Dragon has been defeated. Ultimate is not ready.
ไม่เอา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 ไอ้ทุบไม่เข้า รอสักสองชิ้น
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยอเลนเฮียอเลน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  อุ้ย อุ้ย ไอเกียน
เรือเด้อ
หายตัวแล้วครับ
ไปละจ้า
ไปแล้วจ้าโยโยโย
สุดยอดนี่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางนี้อะไรกันวะนะ
เรียบร้อย มาอยู่ครับกลางโอ้โหบนด้วยน่าจะกันทันบน
สวยครับหน่อย
<laughs> ชีวิตนี้มีแต่คำว่าโง่ใช่ไหมเพื่อน <laughs> ระวังแอลซ้ายไอ้ฟอร์เรน
โดนไปดิ
ล่าสุดมันอยู่บนอ่ะโอ้มันลำนี่ว่ะอุ้ยมันจะได้บน พี่ควรทำไงวะ ปล่อยดีไหมนะป้อม
เฮ้ยเอาว่ะ
เองก็หิวป้อมไปวัยรุ่น เองหิวป้อมเกิน ฟอร์เรนแอบอยู่ใช่ไหมแอบอยู่ใช่ไหมดักกูอยู่ใช่ไหม อยู่ อยู่นู่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้พี่นี่ลำเก่งทำเป็นลำเก่งไง เล่นเก่งปะอิง
หุ่นชน ใช้ได้
เฮ้ย วิ่งเลยวิ่งเลยทุกอย่างวิ่งเลยทุกอย่างเพื่อมาช่วยน้องรัก
เกือบโดนตันอยู่เหมือนกันไอ้สัตว์
โอ้ เรียบร้อยครับ
ระเบิดครับพวกนี้
ไม่เฮ้ยเหลือรถคันเดียว ยูฮูไปแล้วจ้า
ไม่มี
มันอยู่ L กันนี่
อุ้ยเอาว่ะทุบแตกทุบแตก
ทุบแตกทุบแตก
คนฮักตัวเนอร์
อิชาโว้ยแต่บนไม่ไหวแล้วโว้ยปล่อยเถอะโว้ย จุ๊บ
มีความหนุกนะครับ
อาเลนอาเลนอาเลนเอลซ้าย อาเลนอยู่บนอ่ะล่าสุด อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแต่กูนะไอ้สัตว์กลางดี
เฮ้ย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 ฟอร์เรนฟอร์เรนอุ้ย เหี้ยไม่ต้องเป็นกูอ่ะ ทำบนก่อน
เออ
โอ้ยซักซากทั้งนั้น
ตายหมดแล้ว
ซักซากทั้งนั้น
โอ้ยโอ้ยอีกสองร้อยตูด
ซักซากทั้งนั้นคุ้มอยู่คุ้มอยู่แอนเน็ตแอนเน็ตแอนเน็ตได้คิว
เออไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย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  รู้สึกว่าไม่มีคนซ้อนนะ เอ้ยกูว่าอาเดนอยู่ อ้าวไม่มีไม่มี เรียบร้อยด้านล่าง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถ้ามันเห็นชื่อกูมันคงจะแบนลิงอะ โยโฮ โยโยโย ไปแล้วจ้าอุ้ยอุ้ยถอยก่อนถอยก่อนไปด้วย
ไม่พอจะ
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะมึงป่าเหรอมึงป่าเหรอฟอร์เรนป่าเหรอมันถึกเหรอมันรับมือลิงเหรอ
อันเลนนะอันเลนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อันเลนหายอันเลนหาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขี่กู
มึงมาเพื่อน
มันจะเอากูอิงอิง ขอทุบทีวะขอทุบทีวะเหม็นหน้าวะ
ไปแล้ว
ตามมาดิมึงตามมาดิ
อุ้ยเต็มเลยไปดีกว่า
<laughs>
ดีกว่า
เย้ยกูกลัวไอ้ลาวิวเนี่ยไอ้เหี้ย ให้มันตามมาดิให้มันตามมาดิ
ไม่เอาหรอกครับเนี่ย
กูว่าลาวิวมาฟอร์เรนมา ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน เผื่อพี่ได้ตัวหลัง
กากมาแล้ว กากตังมา กูรออยู่หน่อยกูมองมึงอยู่กูดูมึงอยู่เพื่อนกูพุ่งใส่ลาวิวบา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 บ แล้วกูแตกเอง แล้วมึงก็แตก
อุ้ยกูตายอ่ะกูตายอ่ะอุ้ยมันขี่กู มันขี่กู ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยถ้ามึงเล่นตัวอื่นนะที่มันแบบเอ้ยมีตันอะ แบบเอ้ย นะ แบบเอ้ยให้กูหน่อยนะ
พี่ไม่หลุดอยู่แล้วเออ
<laughs>
เฮ้ยแต่แม่งแรงนะเว้ยเฮียนะทำไมมันแรงวะ
โอ้โหแรงแรงแรง ตัวมันโซนโหด
แล้วเราล้วงเฮีย damage เรามีอยู่แล้วนะถ้าแม่งตามกันตายหมด
เกณฑ์ไปออกไปเดี๋ยวพี่ทำเองขวา ตายแล้วนะไอ้เหี้ยโดนอันติลาวิวเดี๋ยวพี่ทำเองเดินไปเลยพี่วิ่งเร็วไป เร็วๆไปเลยครับน้อง
เลยฟาเรนอยู่นี่
เดี๋ยวไฟไม่ทันไอ้เหี้ย อุ้ย เชี่ย มันอันติไปยังวะ
ตายครับ ใส่มันใส่สุดแล้วมันใส่สุดแล้ว
อ้าวปิดดีฟินิกปิดดีปิดดีปิดดีเพื่อน ได้ขวาเนี่ยฟินิก อะไรอะไรมึงผิดโอ้ยกูลืมซื้อเคียว มึงอะไรมึง ulti เดินยิงใส่ใครแล้วกดดูดเลือดเหรอลาวิว
เฮียแล้วกู
แล้วมันแล้วไงเพื่อน แล้วมันแล้วไง จบบ้านไปครับจบบ้านไปครับ โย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  จะ50 ดาวแล้วนี่พวกมึงเนี่ย
ยัง40เองกูอะ
เหรอกูไปดูดาวพวกมึงมาอยู่
42เอ้ามึงดูดิ กู42เองก๊อฟไปเยอะอยู่